สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สื่อฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่า สโมสรแมนซิตี้พร้อมพิจารณาอย่างจริงจังในการปล่อยตัวแอเดอร์สันผู้รักษาประตูมือหนึ่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เอเดอร์สันผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเป๊ปกัวเดลล่านับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยลงเฝ้าเสาไปแล้ว สามร้อยสามสิบสอง เกม เก็บคลีนชีทไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เกม พร้อมกับคว้าแชมป์มากถึง สิบเจ็ด รายการกับสโมสรทำให้เอเดอร์สันกลายเป็นนายทวารที่คว้าแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ premierleague แซงหน้าปีเตอร์ชูไมเคิลแม้ว่าเอเดอร์สันจะยังเหลือสัญญาอีก สอง ปี และเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีม แต่มีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวต้องการจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีสโมสรจากซาอุดีอาระเบียอย่างอานาเซอร์ที่แสดงความสนใจอยู่ จากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุเอาไว้ว่า ทางเรือใบสีฟ้ากำลังพิจารณาอย่างจริงจังเรื่องการปล่อยแอเดอร์สันออกจากทีม และพร้อมเจรจาด้วยหากมีข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เข้ามา รายงานเพิ่มเติมระบุว่าแมนซิตี้จะไม่ขวางหากนักเตะแสดงความต้องการที่จะย้ายออกไป โดยมีรายงานระบุว่าทางทีมแมนซิตี้วางทางเลือกอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดของเอเวอร์ตันกับไมค์เมนยองจากเอซีมิลานเป็นตัวแทน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เชลซีทีมดังของศึก premierleague อังกฤษแสดงความสนใจคว้าตัวฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าแมนซิตี้และทีมชาติอาร์เจนตินาไปร่วมทีม โดยมีแปเชให้ความสนใจด้วย ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าอัลวาเรสกำลังตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของแปเช แอตเลติโกมาดริดรวมถึงอีกหนึ่งทีมปริศนาจาก premierleague ในตลาดซัมเมอร์นี้ ขณะที่ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองกับเรือใบสีฟ้า หลังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงมากนักเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ล่าสุดแกสตันเอดุนผู้สื่อข่าวจาก ที วาย ซี Sport ระบุว่าสโมสรใน premierleague ที่ให้ความสนใจคว้าตัวอัลวาเรสนั่นก็คือเชลซี พร้อมกับมีรายงานเพิ่มเติมว่าพวกเขาอาจจะยื่นข้อเสนอให้กับแมนซิตี้ในเร็ววันนี้ ทั้งนี้เชลซีเคยคว้าตัวนักเตะเกมรุกของแมนซิตี้มาเสริมทัพแล้วหลายราย ไม่ว่าจะเป็นราฮีมสเตอร์ลิงรวมถึงผู้เล่นรายล่าสุดอย่างโคลพาลเมอร์ซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา มาก้าสื่อดังของสเปนรายงานว่าแมนซิตี้ปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อตัวฮูเลียน อัลวาเรสจากแอตเลติโกมาดริดเนื่องจากค่าตัวต่ำกว่าที่ถูกตั้งเอาไว้ สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาอยู่ในสถานะตัวสำรองของเออร์ลิงฮาแลนด์ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมทำให้เขาถูกข่าวเชื่อมโยงเรื่องการย้ายทีมเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากกว่านี้ ทางสื่อแดนกระทิงดุได้เผยเอาไว้ว่าแอตเลติโกมาดริดได้ยื่นข้อเสนอไปยังแมนซิตี้เพื่อขอซื้อกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีมาร่วมทีม แต่ถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดีจากข้อเสนอที่ต่ำกว่าที่ถูกตั้งเอาไว้ เป็นที่เข้าใจกันว่าทางแมนซิตี้ก็พร้อมพิจารณาขายอัลวาเรสแต่วางค่าตัวของนักเตะไว้สูงถึงระดับ แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งทางแอตเลติโกมาดริดไม่น่าจะสู้ราคาไหวสำหรับฮูเลียน อัลวาเรสย้ายจากริเวอร์เพลทมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว สิบสี่ ล้านปอนด์ โดยลงเล่นให้ทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยสาม เกม ทำไป สามสิบหก ประตูกับ สิบแปด แอสซิสต์ ซึ่งอัลวาเรสยังเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่ ยี่สิบแปด มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อ Evening Standard รายงานว่าแมนซิตี้ให้ความสนใจคว้าตัวอดัมวอร์ตันแข้งดาวรุ่งของคริสตัลพาเลซเข้ามาเสริมทัพในอนาคต รายงานข่าวระบุว่าแมนซิตี้แสดงความสนใจคว้าตัวอดัมวอร์ตันนักเตะดาวรุ่งของคริสตัลพาเลซโดยทางแมนซิตี้จะยังไม่ซื้อตัวอดัมวอร์ตันเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทีมเรือใบสีฟ้ามองว่านักเตะรายนี้เป็นผู้เล่นสำหรับอนาคต โดยเป็นนักเตะที่มีความสามารถที่จะเข้ามาทดแทนนักเตะในแดนกลางของทีมได้ ทั้งนี้อดัมวอร์ตันยังเหลือสัญญาค้าแข่งกับคริสตัลพาเลซอีก ห้า ปีด้วยกัน และทางทีมปราสาทเรือนแก้วยืนกรานว่านักเตะรายนี้จะยังไม่ย้ายทีมไปไหน หลังจากตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทัพของกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา
แมนซิตี้ตอบแทนผลงานสเตฟานออเตกาด้วยการให้สัญญาใหม่ถึงปี สองพันยี่สิบหก หลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในช่วงทำหน้าที่แทนแอเดอร์สันสโมสรแมนซิตี้ทีมแชมป์ premierleague ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ประกาศยืนยันจับสเตฟานออเตกาผู้รักษาประตูมือสองชาวเยอรมันต่อสัญญาเฝ้าเสาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมออกไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาสเตฟานออเตกาผู้เล่นวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายจากอาร์เมเนียเบลาเฟลมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเวลาลงมาเฝ้าเสาแทนแอเดอร์สันโกลมือหนึ่งโดยฤดูกาลที่แล้วลงเล่นไป ยี่สิบ นัดในทุกรายการและมีส่วนช่วยเซฟสำคัญจนเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ premierleague นายด่านเลือดเบียร์ที่ลงเล่นให้ทีมไปแล้วทั้งหมด สามสิบสี่ นัดได้แชมป์ premierleague สอง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย เผยหลังต่อสัญญาเอาไว้ว่าผมดีใจที่ได้อยู่กับแมนซิตี้ต่อไปอีก นี่คือสโมสรฟุตบอลที่มอบทุกสิ่งที่เราต้องการให้กับนักเตะเพื่อที่จะทำให้เราทำผลงานออกมาได้อย่างดีที่สุดในทุกๆวัน ผมรู้สึกมีแรงบันดาลใจและความท้าทาย และผมก็พัฒนาขึ้นในฐานะผู้รักษาประตูนับตั้งแต่ที่มาที่นี่เมื่อสองปีที่แล้ว ครอบครัวของผมลงหลักปักฐานอยู่ที่อังกฤษแล้ว และผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่ การบรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่หมายความว่าตอนนี้ผมสามารถมีสมาธิไปที่ฤดูกาลหน้า และฤดูกาลต่อไปได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สเตฟานออเตกากล่าว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ